มาเบิ่งครับ เอฟ ซี เอ้ย ปลาข้างแก้งนี่ครับ ปลาขึ้นตะนีแล้วนี่ ขึ้นไปแก้งเครื่องนี่ครับ น้ำขึ้นแห้งนี่ลงบ่ทัน นี่นะแก้งนี่ละ ปลาขาว มีแต่ตกใหญ่ พุ่นนะ เบิ่งนะครับผู้นี่ พุ่นนะ โอ้ยปลาข้างแก้งพุ่นนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เฮ็ดอะไรเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับในซอกหินนะ ตากล้อง ปลาข้างแก้งปลาข้างแก้ง พี่น้องบ่ตกใจตกใจเดี๋ยว รอให้มันเข้าซอกหินก่อน ให้มันเข้าซอกหินก่อน ไปแล้วไปสิล่ะนี่นี่ อุ้ยเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว ไปใส่ละ
น้ำมันขุ่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มีตัวใหญ่ๆเลย ปลาข้างแก้งครับ ออกมาได้บ่น้องบานเนี่ย
ไปแล้ว
น้ำคุณน้ำคุณ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้สิได้มัน
ซอกเดิมซอกเดิม
ต้องหิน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  จกหิน หิน หินป้านหินป้าน มิดแกงนี่ วิธีเอาเด้ ปลาข้างแกงครับพี่ หลายขนาด เห็นมันแคบก่อน พูดนะ ไปใส่ละ ปลาขาวตัวใหญ่ขนาด มาเนี่ย เห็นนะ ไปได้อยู่บ่มัน ไปใส่ละ โอ้ย หมดรถนะ โอ้ ไปใส่ละ โอ้ย ขอแกล้งก่อน โอ้ยไปแล้วไปเชีย เดี๋ยวนะ ไปแกล้งเท่านี้ละ จับบ่ได้ครับ แต่ก็ต้องวิทย์เอา มันจะแหงอยู่บ่ ว่าผมเห็นปลาใหญ่หลาย โอ้ย เมื่อยย้อนครับ ว่างหินว่างน้อยนี่ แล้วก็ปลาไหลอยู่กับเขา เห็นไหมครับ ไม่ได้ ปลากิน ก่อน โอ้ย โอ้ปลาซิว ซิวไรครับโอ้นะ ปลาซิว นี่ตกใหญ่ โอ้เห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้ว โอ้ไปแล้ว นี่เห็นแล้วครับ มาแล้ว บ่ไล่หรอก แต่พอได้ปิ้ง อืม จะกล้องไป หาปลาพวกมัน โอ้ยโอ้ไปแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้นี่ละ ปลานี่แหละที่ผมต้องการ สุดยอดเลย โอ้ ไป อืม อืม โอ้ โอ้ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่ มันขึ้นแก้งครับ ข้าง โอ้ไปไปไปสิ นี่ โอ้โอ้ มา โอ้ตรงนี้หลายตัวแหละผมว่า โอ้ ไปตัวนี้เต็มกำเลย สุดยอดพวกเรา โอ้ โอ้ตัวนี้ เรียบร้อย ปลาแบบเดียวกันเบิด เข้าไทยปก เฮ้ย
อุ้ยออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว ก็ยังได้โตอยู่นะ ไปใส่วัดละ เก่งคือวะ นี่ก็ปลาซิวเลย เดี๋ยว ยังได้โตอยู่ จากตัวนะ หาตัวจากบัตรนีมะ แกงวังไหนเนาะ พอได้ปิ้งนะ คือบุเห็นโตนะ บุเห็นหลายดอก เห็นอยู่หาหกตัว สิเบิดแล้วครับ เห็นปลาอยู่หาหกตัว นี่ในหาตัว พอได้ปิ้ง ไอ้ อ่ะ เบิดแล้วครับ ผมบ่เห็นหลายดอกก็พอได้ปิ้งอยู่ว่างนี่ ผมได้วิทย์เอา ไอ้ปลาขาวอย่างอยู่หาโต สุดยอดอยู่ นะ ชอบกดไลค์กดแชร์ครับ พ่อพ่อกับหนุ่มทิพย์คือเก่าคือเดิมครับขอบคุณครับผมกดไลค์กดแชร์ครับ